อยู่บนโลกมันกินไฟเยอะ งั้นไปสร้างนอกโลกเลยละกัน Google เอาจริง เตรียมสร้าง Data Center สำหรับประมวลผล เอ ไอ ไว้บนอวกาศนะ ใช้ชื่อโครงการนี้ว่า Project Suncatcher โดยเขาจะใช้ดาวเทียมหลายร้อยดวงนี้เนี่ยโคจรเชื่อมต่อเข้าหากัน แต่ละดวงเนี่ยก็จะมีตัวชิป ที พี ยู เอ ไอ เป็นของตัวเอง สามารถรับส่งข้อมูลเข้าหากันเนี่ยได้ด้วยความเร็วถึง สิบ เทราบิต per sec หรือเร็วกว่าเน็ตบ้านเราทั่วไปเนี่ยประมาณหมื่นเท่ากันเลยทีเดียวนะ โดยพลังงานทั้งหมดที่อยู่บนดาวเทียมนี้เนี่ยมาจากแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนอวกาศ ซึ่งสามารถรับพลังงานเนี่ยได้มากกว่าอยู่บนโลกถึง แปด เท่ากันเลยทีเดียว แถมไม่มีเมฆไม่มีกลางคืน สามารถรับพลังงานได้เต็มๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และทาง Google เนี่ยก็ได้จับมือกับบริษัท Planet Lab เตรียมปล่อยดาวเทียมต้นแบบกล่อง สอง ดวงนะ เพื่อทดสอบดูว่าระบบนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงไหม ถ้าทำได้จริงนี่อาจจะเป็นก้าวแรกของยุคใหม่ที่ศูนย์ข้อมูล เอ ไอ นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่บนโลกอีกต่อไป และแหล่งการใช้พลังงานของมนุษยชาติเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลยนะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าชอบข่าว ไอ ที แบบนี้อย่าลืมกดติดตามคอมคร้าบ